ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะเจมส์ก็ อันนี้เป็นคลิปพิเศษที่สร้างมาเพื่อวันพ่อ เดี๋ยวเราลงท้ายกันดีกว่า งั้นตอนนี้เราขอนอนก่อน โอเค อ้าวโอเค ตื่นแล้ว เช้าแล้ว เฮ้ย ชิบหาย ต้องไปโรงเรียน โอ้ ธงชาติ นะฮะ ก็คือภาคนี้เราก็เป็นการสร้างโรงเรียนนะฮะ เป็นโรงเรียนที่จำลองจากชีวิตจริงมาลองสร้างดู รั้วชมพูขาวของเราสง่า มีต้นไม้หน่อย มีหมูด้วย ก็นะฮะ ก็ด้วยความที่ หนึ่งจุดเจ็ดจุด สอง ที่เพิ่มดอกไม้มาก็ลองมาใส่ดูสวยดี นี่ก็ห้องห้องคอมก็ใส่ไปแล้ว นี่ก็เป็นห้องพวกเอกสารอะไรของครูเขานะ ส่วนใหญ่ด้านล่างก็จะเยอะๆ เยอะแยะ โอ้ นี่ก็เก็บข้อมูลต่างๆ นี่รับหน่อย ห้องผอ.นี่ก็ไงอยู่นะฮะ เย่ สวยงาม นี่น้ำหน่อย เย่ ห้องประชาสัมพันธ์ นะฮะ ก็ อ่า เราก็ ก็ป่ะ ชั้นสอง เฮ้ย ชั้นสอง ชั้นคอมนะฮะ เป็นชั้นคอมนี่ e-learning อดีตการ ถ้าเกิดโลกความจริงคือ e-learning หก แล้วด้านล่างสุดตรงนู้นก็คือ e-learning ห้า ที่คอมดีมาก อันนี้ e-learning สี่ นะฮะ มันเป็นประตูที่ต้องเชื่อมกันกับ e-learning สาม ก็คือมันเป็นห้องเรียนคอมที่เชื่อมต่อกัน ฮะ ลองดูหน่อยก็ได้ ก็มันจะเชื่อมกันถึงนี่ต้องเป็นกระจกเพราะว่าเราจะเห็น จริงๆจะมีไอ้นี่ด้วย เอ่อ โปรเจคเตอร์ เพื่อให้นักเรียนนั้นเห็น ห้องแรกก็ดีนะฮะ ห้องหลังก็ดี ดูดีมาก โอ้ ต่อไป ชั้นสาม โอ้ สวยนี่ โอเค เป็นห้องเรียนพวกสังคมหรือประวัติศาสตร์นะฮะ ก็ ทั่วไป ดูดี ก็ห้องนี้จะมีรูปภาพเยอะมากนะฮะในชีวิตจริงเยอะโคตรๆโอเค เย่ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องประวัติเหมือนกันเกี่ยวประวัติความเป็นมาของทวีปแอฟริกาอเมริกาเหนือออสเตรเลียอะไรเงี้ยครับ เย่ ต่อตอนนี้ก็เป็นห้องอันนี้ไม่เคยได้เข้านะต้องจำลองแบบชีวิตจริงแบบงงมากไม่เคยเห็น ก็เป็นห้องที่ยังไม่เคยเรียนต้องเป็นมัธยมอันนี้ก็ห้องเคยเรียนนะฮะจะมีห้องเก็บเอกสารของเขาครูก็จะนั่งตรงนี้ผมก็จะนั่งประมาณ ตรงเนี้ย นั่งตรงเนี้ย มีถังขยะอะไรอย่างนี้ทุกห้องมีนะฮะ รูปภาพตามจริงมันต้องเป็นรูปทวีปแหละแต่อันนี้มันเป็น minecraft ไงครับคือมันไม่มี อันนี้ถ้าที่เราชมมานะฮะก็คือเป็นการที่ เห็นโรงเรียนอย่างนี้ผมสร้างคนเดียวนะฮะเหมือนเดิมเหมือนเหมือนสวนสนุกนะครับที่ใหญ่ที่สุดอันนั้นก็สร้างคนเดียวนี่ก็สร้างคนเดียว <laughs> ไม่มีใครสร้าง ไม่แค่คือเราอยากทำเองไงจินตนาการว่า โรงเรียนเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ ก็ทุกอย่างมันก็ยากหมดมีหมู เย่ เราก็เดินเรียนเย่นี่ก็โดมนะฮะอันนี้ก็จะ เป็นโดมสองถ้าเกิดชีวิตจริงเขาเรียกโดมสอง ก็ เป็นโดมไว้ทำกิจกรรมอะไรของนักเรียนพละนะฮะ อันนี้สนามฟุตบอลโอ้โหนี่ทำเองเลยเนี่ยหนุกดี แต่มันไม่ครับมันไม่มีบอล ก็ไม่รู้จะเตะอะไรมันเตะไม่ได้ อันนี้ก็โดมหนึ่ง ถ้าเกิดชีวิตในชีวิตจริงคือโดมหนึ่ง นะฮะอันนี้ก็เสาธงอ๋อเคารพธงชาติต้องยืนเข้าแถวกลางสนามแล้วก็ ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ นะครับก็คือแค่นี้นะครับก็ไปเรื่อย เสาธง มีต้นไม้นี่คือต้นไม้แบบใหม่นะที่เห็นมานี่จะ สวยดีอะแบบร่มมากเลยร่มไว้แบบนักเรียนกินข้าวเสร็จเลยนี่ก็นี่ร่ม ก็ นะ เป็นการสร้างโรงเรียนก็ลอง ดู นะด้านหลังยังไม่มีทำอะไรนะฮะเพราะว่า มัน ก็ก็คือขอสร้างแค่ตึกนี้ตึกเดียวก่อนเพราะว่าตามจริงแล้วมันมีหลายตึกมาก ซึ่งถ้าเกิดทำคนเดียวนี่เสร็จในก่อนวันพ่อนี่ โอ้โหสุดยอดเก่งเลยนะ โกก็นี่ก็ทำไอ้นี่คือใกล้หมู่บ้านนะครับคือไว้สอนนักเรียนหมู่บ้านจะมาบอกไว้โอเค นะฮะวันนี้ก็ นะฮะนำเสนอโรงเรียนนะฮะของผมเอง หลายคนอาจจะรู้จักนะรู้ชมพูขาวนะฮะขอไม่พูดถึงเดี๋ยวเขา <laughs> หาว่าอันนี้อีกโอเค นะ ก็ทุกคนสนุกกับการเล่นนะฮะ ก็หาประโยชน์มาใส่ให้ได้นะครับ minacreft ทุกอย่างก็มีประโยชน์ทุกอย่างเกมแต่ละเกมนะฮะอ้าวก็ อย่าลืมบอกรักวันพ่อนะฮะวันนี้สร้างมาเพื่อวันพ่อนะครับโรงเรียนนี่ก็สำคัญนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ